ที่นี่อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง เราเชื่อว่าในอดีต พ่อเราต้องเคยมา เรามีความมั่นใจ เพราะว่าพ่อเราเป็นตชดที่นี่ เอ่อ เมื่อก่อนจะเป็นป่า เราเองก็เคยมานะคะ เรา เราจะมาในช่วงตอนนั้น สาม สามสิบปีได้แล้วแหละ เออ เขาเรียกว่ายัง ยังสาวๆ <laughs> มากับพ่อโกโก้เขา เออ มามอไซค์ เราจำได้เรามาที่มอ ที่มา มาจากสะเดามามอไซค์ ห้าหกคัน หัวนี่แดงกลับไปออก ออกไปออกมาทางไปทางห้วยคู ไม่น่าเชื่อเนาะ เขาบอกว่าอุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรี อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ก็เรามาจากอุทยาน เอ่อ สันกาลาคีรีเมื่อวาน เมื่อวานออกมาห้าโมงถึงที่ เอ้ย สี่โมงครึ่ง ถึง ถึงมาที่นี่ก็ประมาณ เอ่อ เย็นๆเนาะ ยังมี ยัง ยัง ยังทันได้เก็บภาพหลายๆภาพ อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง พูดถึงอยู่ใกล้บ้านเรามากเลยนะ เรานึกโทษตัวเองจังเลย <laughs> อยู่แค่ปากซอย ยังไม่รู้จักจะมาเที่ยว แต่ด้วยความเขาเรียกว่า เอ่อ ด้วย ด้วย ด้วยพื้นที่ที่เมื่อก่อนมันมี เอ่อ เขาเรียกว่าค่ายคอมมิวนิสต์เนาะ เขาน้ำค้างก็เลย ก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามา แล้วก็คนบ้านเราเองอ่ะ เขายังไม่มาเลย เนาะ อ่ะ มาแต่เนาะ เราเชื่อว่า เราเชื่อว่านะ คนที่อยู่สะเดาอะ อำเภอบ้านเราเนี่ย ไม่ ไม่เคยมาสักครั้งหนึ่งก็มี หรือว่าพอบอกเขาน้ำค้างก็แบะปาก หรือว่าเหมือน เหมือน ไม่เคยคิด เขาเรียกว่า ไม่ ไม่มีโปรแกรมอยู่ในสมองว่าจะมาเที่ยว นี่ นี่ นี่คือความเปลี่ยนแปลงของอุทยานนะคะ เขาสร้าง สร้าง สร้างสะพาน ไอ้ตรงนี้สะพานนี้เป็นสะพานข้ามน้ำ เป็น เป็นสะพานข้ามลำธาร ยังใหม่อยู่นะคะเพื่อนๆ ยังใหม่อยู่ ยัง เออ ได้ยินเสียงน้ำมะ ได้ยินเสียงน้ำมะ ใครว่างก็มาเที่ยวนะคะ อุทยานแห่งชาติ อยู่แค่ปากซอยเองค่ะ ถ้าอำเภอสะเดา มันมาตั้งแคมป์ได้นู่น นี่คือลาน ลานตั้งแคมป์ แล้วก็บ้านที่เราพัก เดี๋ยวเราจะลงอีกคลิปหนึ่ง บ้านที่เราพัก ก็สร้างเพิ่งจะเสร็จนะ รู้สึกคืนหนึ่ง สองพันห้าร้อย ก็มีสองห้อง แต่นอนได้เป็นสิบ เป็น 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 เป็นสิบคน ยี่สิบคนได้อะ ถ้ามา ถ้า ถ้าไม่ ไม่ซีเรียส อากาศดีมาก เออ คงจะเป็นที่เดี๋ยวเราต้องไป ไปแจ้งข่าวคราวกับ เอ่อ บรรดาพรรคพวกเพื่อนฝูงนะมั้ง <laughs> เขาเรียกว่าใครจะมากินละ กินเหล้าพักผ่อน เอ่อ มาเล่นแข่งกัน หรือว่ามาทำกับข้าวกินกันเป็นครอบครัว มีน้ำตกให้เล่นด้วยนะคะเพื่อนๆ เดินขึ้นไปข้างบน เราเคยไปแล้ว แต่นั่นคือภาพเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะ เออ ลูกลูกชายบอกแล้วว่ามีแม่ที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติ เพราะฉะนั้นมาที่นี่วันนี้ได้จ็อบ เขาเรียกว่า เราเราได้จ็อบพาสปอร์ตอีกแล้ว ตรงนู้นคือคือศูนย์บริการ แล้วตื่นเช้าที่นี่บรรยากาศอากาศดีมากเพื่อนไม่ต้องไปหาที่ไหนไม่ต้องนั่งรถไปเชียงใหม่ก่อนเนาะไม่ต้องนั่งรถไปตรงไหนมาใกล้ๆบ้านก่อนแล้วก็เออ มา มานอนสักคืนนึงหรือว่ามาเที่ยวมาเที่ยวตอนไปเช้ากลับเย็นมาเล่นน้ำพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำ เอ่อตากแอร์ ที่บ้านก็ออกมารับแอร์ธรรมชาติที่นี่กันบ้างนะคะ นี่คือสัญสัญลักษณ์ของนกเงือกเขามีจุดจุดชมวิวให้เราด้วยจุดเช็คอินแล้วก็ตรงนู้น คือคือที่นี่ตอนนี้กำลังเขาเรียกว่า กำลัง พัฒนาไม่ได้พัฒนาสิเนาะเขาพัฒนาเสร็จแล้วเพราะว่าในบางจุดนี่ไง สะพาน เขาเขาทำเสร็จแล้วล่ะเพื่อน นี่คือศูนย์ศูนย์บริการนะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็ ก็ก็ก็มีค่าใช้จ่ายคันหนึ่งก็ยี่สิบสามสิบบาทก็ประมาณนั้นผู้สูงอายุไม่ต้องนะคะก็เหมือนกันทั่วประเทศ แล้วก็อาคารไอ้ที่นี่คือจุดเช็คอินนะมาก็เอ่อ สัญลักษณ์ของที่นี่ก็เป็นนกเงือกเพราะว่านกเงือกนี่เขาจะมา เอ่อ ทุกๆปีอยู่แล้วคนที่เขาเขาจะมาดูนกชมนกนี่เขา นักนักส่องนกเนี่ยเขาจะมา มาส่องเป็นประจำ ของของทุกปีปีนี้ก็ เอ่อมาในช่วงของเดือน กลางกลางปีอ่ะเพราะว่ากันกันยา สิงหากันยาเออจะมานี่แต่แต่ทางขึ้นข้างบนนี่ ต้อง เออประทานโทษสำหรับผู้สูงวัยเนาะ <laughs> คือประทานโทษตัวเอง <laughs> ขึ้นไม่ได้ขี้เกียจเดินขึ้นไปแต่ว่าเดี๋ยวสายๆอาจจะขึ้นไป นี่เขายังไม่ไม่ยังไม่ชักธงเพราะว่าเราตื่นตื่นเช้าอากาศดีมากค่ะอากาศดี นึกเสียดายมากที่ไม่เคยได้มาที่มามามาในวันนี้เพราะว่าเพื่อนลูกชายเขาเขาย้าย เขาเขาสอบได้คือคือเขาเด็กเด็กอะเนาะเขาก็กำลังพัฒนาตัวเองก็คือเติบโตก้าวหน้าเขาก็สอบเป็นนักวิชาการได้ที่ปัตตานีเขาก็ทำอยู่ที่นี่ก็ย้ายก็ เขาเลี้ยงส่งกันเมื่อคืน ก็พาแม่มา <laughs> ลูกลูกลูกบอกแม่ไปไหมบอก เราก็ไม่สบายเพิ่งจะฟื้นเพื่อนสี่ห้าวันหกวันนอนซมเลย ลูกหาน้ำลำธารน้ำ ดีใจจังเลย ได้ <tsk> เขาเรียกว่าได้รับ ออกซิเจนเต็มๆ โอเคนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวจะจะหาอะไรสวยๆให้ดู